ก็ สวัสดีนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา ต่อยอดในเรื่องของแบบฝึกที่แล้วที่ผม ได้แนะนำไว้นะครับ ก็คือคราวนี้ก็เลย มีสมาชิกหลาย ๆ ท่านเลยคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าอยากได้เพิ่มต่ออีกก็คือ ผมจะเป็นระดับไปนะครับค่อยๆเป็นระดับไป แล้วเราจะแบบจุดประสงค์เราคือฝึก slap เราอาจจะฝึกให้ชินนะครับ เป็นขั้นตอนไปนะครับ งั้นแล้วเมื่อคราวที่แล้วเราเป็นเรื่องของ thumb กับ L นะครับเอ้ย thumb กับ ป๊อปนะครับ คือตบ แต่วันนี้เราจะมา เรียนรู้ในเรื่องของ right hand ก็คือการใช้ มือซ้ายตบ มือซ้ายตบ fingerboard ตบตรงคอเบสเนี่ย คือลักษณะเหมือนทำอย่างเงี้ย เหมือนตบธรรมดา แต่ไม่ได้ตบแบบให้มันมีเสียงแบบเป็นโน้ตนะ อย่างเงี้ย ไม่ใช่ เหมือนตบแบบ สะกิด จะสลับกันนะครับ อย่างนี้ทำความเข้าใจก่อน หลายท่านก็ลองฝึกงี้ก่อน ผมจะใช้นิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้เป็นตัวแยกนิ้วเป็น2ชุด ก็คือชุดที่1คือตัวนี้ ชุดที่2คือตัวนี้ สลับกันเห็นไหมครับ หรือว่าใครจะถนัดอย่างนี้ก็ได้ <laughs> แต่ผมไม่ถนัดนะครับ ก็จะเป็นการวางบล็อกไว้ บล็อกไว้อย่างนี้นะครับ ตบผมก็ตบ3นิ้วเลย เห็นไหมไล่กัน พอได้ปุ๊บคราวนี้ เรามาดู listen one listen one ทำหน้าที่อะไร listen one ผมทำเป็นโน้ตตัวกลม เอ้ย ตัวดำหมด เป็นโน้ต1จังหวะหมด ปั๊บ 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 ตาม metronome หมด คราวนี้ว่า เราจะ ถ้าเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นมาก คราวนี้มันจะทำให้งงหรือเปล่า หรือว่ายังไงหรือเปล่า ผมเลยทำเป็นอย่างนี้ก่อน ธรรมชาติ 44 ก่อน 44 กับ 34 ที่ผมทำไว้นะครับ ดู listen one นะครับ listen one เลย เป็นการตบสลับ นะครับ มีเสียงเปิดแล้วนะครับ ฮะ ผมจะไม่วางไว้อย่างนี้ ฮะ จะวางไว้ที่ประมาณทรงเสียงดีอย่างเงี้ยสามสายนะครับ แล้วตบไว้ แยกกัน อาจจะมีการเอียง ข้อมือเข้ามาหน่อย เปิดศอกไม่ได้ เอาศอกเข้ามาหน่อย อย่างนี้นะครับ เห็นไหม สลับกันนะครับ listen 1 คราวนี้ มันเป็นแบบฝึกก็จริงแบบฝึกมันทำมาอย่างเงี้ยผมทำให้ สมาชิกลองรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ใช้อย่างอื่นได้นี่หว่าลองไป apply ลองทดลองใช้กับสายอื่นได้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับทำช้าๆนะสร้างความเคยชิน โดยที่ไม่ต้องมอง อันนี้ก็มาจากแบบฝึกแรก แต่ว่าของผมทำไว้แค่นี้ก่อน สร้างความชินก่อน กับ metronome เดี๋ยวผมเปิด metronome เอาสัก86โอ้โห คราวนี้ ถ้าว่ามันเป็นในเรื่องของอะไรครับ ในเรื่องของที่เป็นความเร็วเกิดขึ้นน่ะ ผมจะมองว่าจากโน้ตตัวดำเป็นเขบ็ต1ชั้นเขบ็ต2ชั้นเอานะครับอย่างนี้ถ้าเป็น1ตัวดำ เขบ็ต1ชั้น เนี่ยให้มันเร็วไปเรื่อยๆให้มันเป็นเรื่อยๆจนเร็วนะครับ สลับกันเลย อย่าลืมนะครับข้อมือ คราวนี้พอมา listen to เป็นการ ยังใช้ left แล้วก็ทำอยู่นะครับทำเปล่า เห็นไหมครับ2 double ละ นะเป็นการฝึกการเด้งข้อมือด้วยนะครับ Listen 3 listen 3 นะครับ listen 3 listen 3เนี่ยจะเริ่มมีการป๊อปเกิดขึ้นมีการเกี่ยว สายดีนะครับเห็นไหมครับ นะฮะ ช้าๆ นะ เวลาเราวางเนี่ยเราพยายามวางให้เป็นคู่สายอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ นะ แล้วก็ต่อกัน แล้วก็ต่อกันไป นะสลับกัน Lesson 3 เป็นการขยับแล้ว มี2ช่วงนะครับคือ ไอ ห้องที่3ห้องที่4เนี่ยคือเป็นการย้อนเฉยๆนะผมบอกเลยก็คือผมก็จะฝึกแค่ห้องที่1และห้องที่2เอา นะครับก็คือเหมือนกันแหละนะครับอันที่4นะครับ lesson 4เห็นไหมฮะ มีการรวมแบบฝึกอะ เห็นไหมเป็นการ apply ก็ได้คุณก็ลอง เห็นไหมอันนี้ก็คือผมเล่นเร็วๆเพื่อให้เห็น groove ไงว่าเฮ้ยถ้าเราฝึกเร็วๆปุ๊บมันจะได้อะไรมั่งนะครับ แต่ถ้าเล่นช้าๆเนี่ย ไม่เอาอะไม่ชอบ นะ Lesson 5บทที่5นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสลับกันและ สลับกัน ป๊อประหว่างสาย A กับสาย D นะครับ นะฮะสลับกัน มัน smooth เท่ากันเลยไปด้วยกัน parallel ไปด้วยกันให้ได้ แล้วดีดขึ้นเพื่อตบตบเพื่อไปดีด สลับกันนะ อย่าลืมว่า ฝึกตรงนี้ปุ๊บ ดูห้องที่1จะเป็นการทำก่อน ห้องที่2เป็นการเล็บก็คือการตบอีกรอบนึง เห็นไหมครับไล่มา อันที่6ครับอันที่6เราจะเปลี่ยนแปลงเป็นโน้ต3พยางค์แต่ว่าบางคนอาจจะสมาชิกหลายคนพยางค์คืออะไรเราไปโน้ต3 4แล้วกัน1ห้องมี3จังหวะ1 2 3 1 2 3คิดง่ายๆไปเลยไม่ต้องอะไรเยอะเดี๋ยวไปฝึกให้มันเร็วมันก็แยกเป็นโน้ตของ compound เป็น6 8อะไรก็ว่าไปนะครับ อ่ะ lesson 6นะครับอันที่6เป็นการ pop left thumb ตัวดีนะครับเสียงดีนะครับ เห็นไหมครับแค่นี้เอง แต่ถ้าเราเอากลางเยอะเกินเนี่ยมันจะได้พลังความหนาแน่นแต่มันจะทำให้เราเหนื่อยที่เราจะต้องวิ่งเข้าวิ่งออกเร็วมันเล่น อย่างเงี้ยแต่ถ้าเอาแบบพอดีพอดี ผมฝึกแยกประมาณ20นาทีนะบางทีนะบางครั้งแฟนนี่รำคาญเลย ฝึกแค่นี้ สร้างความเคยชินกับมัน เสร็จแล้ว เราฝึกได้แล้วมาบทที่7บทที่7เป็นชั้นเดียวโอ้โหอันนี้นี่คือแบบมันเลยนะ เห็นไหมฮะ ไล่มาปุ๊บเป็น T left T นะครับ1 2 3 1 2แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ T T left T เหมือนกัน T แต่ว่าทีนี้จะเป็น T ที่สาย เสียง สาย D เห็นไหมครับ นะ อันนี้จะยากหน่อยนะครับอันนี้จะฝึกได้ดีหน่อย ต่อมาอันที่8อันที่8อันที่8ที่ผมทำเสนอไว้ก็คือเป็นโน้ต3 4เหมือนเดิมเป็นการ P L T P L T ก็คิดง่ายๆ P L T ก็ P P L T สลับกัน จาก สายเปล่า G D A E สลับกัน มาถึง A เลยก็คือเล่นสายบนด้วย เห็นไหมครับ ฮะไล่ให้มันชินคือมันเป็นโน้ตสายยาวมันเป็นคล้ายโน้ต sweep เข้าไปเป็นโน้ตแบบว่าโต๊ะเข้าไปแบบ ถ้าเล่นช้าๆนะ1 2 3นะ1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3แต่ถ้าเราเล่นเร็วเข้าไปไง1 2 3 1 2 3 1 2 3ไล่ขึ้นไล่ลงก็ได้นะเป็นการทดลองใช้ แต่มันจะมีโอกาสเลยครับโอกาสตรงนี้ เนี่ย มันจะไปชนสายกันเจ็บ ตอนนั้นผมก็ยอมเจ็บเหมือนกัน <laughs> ผมก็ต้องยอมเจ็บเพื่อ ให้รู้ว่า เราจะทำยังไงไม่ให้มันเจ็บแค่นั้นเอง อันต่อมาอันสุดท้ายและ9ละ ก็เป็นตัว PLT PLT เหมือนกันแต่ต่างกันตรงไหน ต่างกันที่ว่า นะ เป็นการวางนะครับ เป็นวางโน้ตตัวอื่นนะครับสายเปล่าอื่น แล้วก็เกี่ยวสายตัวนั้น นะ คือไล่ขึ้นไล่ลงก็ได้ไล่ขึ้นไล่ลงก็ได้เป็นแค่ของผมเป็นแค่เขาเรียกว่า แบบฝึกอะ แบบฝึกต้องฝึกตามเราก็สามารถ apply ได้เราสามารถทดลองใช้ได้เราสามารถเอาไปนำไปใช้ได้นะครับพอเสร็จแล้ว คลิปคราวหน้าก็จะเป็นเรื่องของ Hammer on กับ Full Off อย่างเงี้ยเรียนรู้ในเรื่องของการ slap เพื่อไปหลายๆระดับแต่ถ้าบางคนถ้าจะมาเอาลูกเลยอย่างเงี้ยก็จะลำบากหน่อยไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมันเล่นยังไงอย่างเงี้ยเหมือนลูกง่ายๆแค่นี้ อย่างเงี้ยมันก็ต้องมี ฮะ ประมาณเนี้ยคือผมเป็นคน slap ไม่เก่งนะผมบอกไปเลยนะผมบอกกับตัวเองผมนี่ต้องฝึก slap ผมเป็นคน slap ไม่เก่งอ่ะผมบอกเลยแต่ก็อาศัยแบบมั่วๆไปเหมือนกันนะบางทีนะ คือก็ฝึกประมาณนี้นะครับที่ใช้นะผมเป็นคน slap ไม่เก่งผมบอกเลยผมก็อาจจะไม่ค่อย slap ด้วยแหละ แต่เนี้ยคือมันใช้ได้นะครับ คือทำอย่างเงี้ยประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะผมอ่ะ มันเป็นลูกหลอกไงแบบว่า ประมาณเนี้ยมันเป็นคล้ายๆลูก เขาเรียกกันลูกรัวๆผมก็ คือบางทีก็ ลูกหลอกแหละ ประมาณนี้นะครับก็ผมจะแนะนำอยู่ประมาณนี้อันที่9แต่อันที่ยากที่สุดเลยของผมผมก็จะแนะนำ อันที่7อันที่7จะนั่นหน่อยนะครับ นะ มันไม่ได้มันต้องทีนะต้องทีนะ นะไล่มาปุ๊บ ประมาณเนี้ยหรือใครจะลอง apply ดูแล้วลองทดลองใช้คือมันนับ 1 2 3 ได้เหมือนอาจารย์นรเทพเคยบอกว่าเรานับ1อาจารย์นรเทพเขาบอกว่านับ 1 2 3 4 แล้วแล้วคุณลองไปนับ2 4อะไรเงี้ยตามซีดีผมบอกเลยนะการ slap ทุกครั้งเนี่ย เริ่มต้นจาก แผ่นของอาจารย์นรเทพที่เคยทำขายมาเนี่ยผมไปซื้อมาเนี่ยแล้วตอนนี้ก็คือผมย้ายที่อยู่ผมหาไม่เจอเนี่ยผมก็ยังถ้าใครมีนะถ้าใครมีก็ลองแนะนำผมได้นะผมก็อยากซื้อเก็บไว้นะครับ อ่ะโอเคนะครับยังไงก็ขอขอบคุณด้วยคลิปนี้อาจจะนานหน่อยเป็น lesson นะครับเป็นการฝึกนะครับสำหรับ สมาชิกที่อยาก ฝึกหัด slap นะครับโอเคเดี๋ยวยังไงแล้ว ผมเบิร์ดเบสิกก็ ยังอยู่ในเรื่องของการ ฝากคลิปโอ้ย ในเรื่องของการฝากคลิปไว้นะครับโอเคเป็นการเวิร์กช็อป เรื่องของ การแกะเบสนะครับอุ้ยการแกะลายเบสจากบทเพลงนะครับที่ผมทำไว้ก็อยู่ประมาณวันที่ 22 พฤษภาคมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ มาอธิบายให้ฟังว่าเราจะ แนะนำเวิร์กช็อปเรื่องอะไรกันบ้าง โอเคครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ